สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อเดี๋ยวมีบริษัทสวยๆสุดๆน้องก้อย รับสายครับผมบอนกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆครับพี่เดี๋ยวต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถางแปดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะต้นนี้ด้านหน้านี้เลยครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงอ่าสวยไซส์ใหญ่ครับพี่สวยไซส์ใหญ่มณีแผงหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบมณีแผงต้นใหญ่ไซส์โตนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่ด่าง สวยๆฟอร์มใหญ่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรแผงหนุมานเผาลงกาต้นนี้จ้าหนุมานเผาลงกาครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจ้าแล้วก็ต้นนี้อแมนด้าอแมนด้าอันนี้เป็นฟอร์มกอนะพี่เนาะเดี๋ยวผมยกให้ดูนี่คือมีหน่อมาเต็มแล้วนี่เลยมีหน่อมาเต็มแล้วครับพี่มีทั้งหมดหนึ่งที่ผมเห็นคร่าวๆนะหนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าหกต้นครับพี่หกต้นในกระถางหกต้น ในกระถางครับพี่อแมนด้าตอนนี้น้องขอสองร้อยครับพี่สองร้อยได้หกต้นในกระถางอแมนด้าครับพี่อแมนด้านี่เลยสวยๆฟอร์มกอเนาะฟอร์มกอนี่เลยจริงๆปลูกต้นเดียวแหละแล้วก็คือมีหน่อมีอะไรมาเต็มละสองร้อยอแมนด้าต้นนี้บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบีใหญ่บับเบิ้ลบีใหญ่ครับพี่นี่เลยฟอร์มเต็มครับพี่สวยๆหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบับเบิ้ลบีครับพี่บับเบิ้ลบีและด้านในด้านในเป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเอื้อมต้นนี้นะต้นนี้นะนี่เลยลูกไม้ครับพี่ด่างขาวกระดูกแดงเม็ดแดงครับพี่สวยๆครับพี่เนาะนี่เลยสามร้อยต้นนี้ลูกไม้เหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวแล้วเหลือต้นเดียวแล้วพี่นี่เลยลูกไม้ด่าง ด่างขาวจริงขาวขาวขาวไปทางแดงเลยพี่แต่ก็คือกระดูกแดงเข้มมากครับพี่ลวดลายนี่เลยเนาะลูกไม้ด่างสามร้อยสามร้อยต้นนี้จะสวยสวยเลยแล้วก็มีอ่า เมืองลิกอต้นนี้ครับพี่เมืองลิกอเมืองลิกอสวยหวานเลยหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเมืองลิกอครับพี่นี่เลยต้นนี้ฉ่ำมากร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวแล้วก็มาทางนี้ครับผมแม่ฟ้าหลวง สวยๆต้นนี้ครับพี่แม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่แม่ฟ้าหลวงต้นนี้เทวา จัดไปเทวาอภิรักษ์ครับพี่เทวาอภิรักษ์นี่อันนี้จ้ะหนึ่งร้อยครับพี่เทวาอภิรักษ์ครับพี่ด่างเหลืองสวยเลยแล้วก็เทพสุธา หนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่ตัวนี้ต้นใหญ่ นี่เลยเทพสุธาหนึ่งร้อยศิราหุ้มทองอันนี้เป็นศิราแผงครับพี่เป็นไม้หัวและมีหน่อเดี๋ยวมาดูอันนี้หน้าด่างชมพูนะพี่เปิดหน้าเหลืองชมพูขาวชมพูเหลืองทองแหละแต่อันเนี้ยไม่ใช่ใบต้นแม่พี่เป็นหน่อนะพี่หน่อใหญ่มากหน่อใหญ่มากเดี๋ยวผมยกให้ดู โอ้ย นี่ หน่อครับพี่หน่อข้างกันเลยพี่ขึ้นข้างแม่เนี่ยใบเนี้ยพี่ชมพูเนี่ยกับกับใบเหลืองใบเนี้ยคือคือใบหน่อนะใบหน่อนี่อันนี้คือใบแม่ครับพี่ใบแม่ฮับเคิงใบแม่ฮับครึ่งต้นนี้ศิราแผงครับพี่ ต้นใหญ่ไม้หัวนี่หนอครับพี่มาทั้งด่างเหลืองชมพูขอสามร้อยต้นนี้ สามร้อยครับพี่ศิลาใหญ่ศิลาหุ้มทองแผงไม้หัวแม่พันธุ์พร้อมหน่อครับพี่ใหญ่ๆหน้าสวยครับพี่หายากแบบนี้ครับพี่เพราะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แบบนี้แถมมีหน่อด้วยเนาะสามร้อยสามร้อยจัดไปอ่ะลูกไม้ลูกไม้ใบกลมครับพี่เม็ดขาวครับพี่ป้ายแดงฉ่ำฉ่ำอันนี้ไม้หัวเหมือนกันครับพี่ไม้หัวเหมือนกันเดี๋ยวน้องยกให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะหัวไม่หัวพี่ดู นี่ ใบกลม ป้ายแดงแป๊ดครับพี่พี่ดูหน่อนี่หน่อแน่นๆครับพี่มีทั้งหมดหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ที่เห็นคร่าวๆนะพี่สามหน่อครับพี่มีสามต้นสามหน่อรวมต้นแม่ด้วยก็เป็นสี่ต้นครับพี่สี่ต้นในกระถางลูกไม้สวยๆต้นนี้ต้องขอ สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบหัวแน่นมากครับพี่สามห้าศูนย์ยังไงก็คุ้มมีให้ต้นเดียวหน่อแน่นขนาดนี้ครับพี่สามร้อยห้าสิบลูกไม้ใบกลมครับพี่ใบกลมป้ายแดงมีเม็ดขาวอะไรอื่นเลยมีหน่อแน่นๆครับพี่สี่ต้นในกระถางครับพี่เอ้ยยังสวยยังสวยเอาวางก่อนวางก่อนนี่อยู่ข้างศิลาครับพี่ยกคู่ได้ไม่หนักงั้นแน่ตอนนี้ทุ่งรวงทองอ่ะสวยๆทุ่งรวงทองด่างเหลืองสวยเม็ดสีมาเลยครับพี่จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบทุ่งรวงทองจ้า กินนารีเล่นไฟครับพี่กินนารีเล่นไฟด่างสวยๆแล้วตัวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยกินนารีเล่นไฟแล้วก็ทองสยามด้านข้างกันนี้ครับพี่นี่เลยหน้าสวยจัดนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองครับพี่ทองสยามหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับผมลูกไม้ด่างนี่เลยนะครับพี่ด่างชมพูสวยหวานใบแข็งหนาสวยครับพี่ต้นนี้สองร้อยห้าสิบลูกไม้ด่างชมพูครับพี่ใบแข็งหนาสวยๆใบใหม่ล่าสุดใบนี้กำลังกลางมาแล้วครึ่งใบครึ่งใบครับพี่สองห้าศูนย์แล้วก็เรนูปุ๊บเรนูนครครับพี่เรนูนครนครสองร้อยจากต้นนี้ด่างสวยโบบาโบบาเลยเรนูนครครับพี่ชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังงั้นเนี่ยทศกัณฐ์จัดไป ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่นี่เลยหน้าทองอันนี้คือแดงเหลืองฉ่ำเลยครับพี่สวยๆสี่ร้อยห้าสิบต้นใหญ่ไซส์โตทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่สี่ห้าศูนย์จ้า เกสรเกสรครับพี่เกสรภูมิรินเกสรภูมิรินครับผมหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดาราโนพลัสใบใหม่นี่เลยครับพี่นี่เลยป้ายสวยแจ่มเจิ้งฮับเครื่องฮับเครื่องหนึ่งร้อยดาราโนพลัสครับพี่ดาราโนพลัสด้านนี้หงทองหงทองครับพี่หงทองแผงนี้สวยจัดใบใหม่มานี่แจ่มเลยเหลืองมาเลยครับพี่หงทองแผงหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบหงทองครับพี่หงทองนะหงทองแผงนะเหมือนนครชุมจัดไปหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยเมืองนครชุมอันนี้ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่เจออีกหนึ่งต้นนี่ด้านข้างกันนี้ทศกัณฐ์หน้าทองสี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่สี่ห้าศูนย์ต้นที่สองทศกัณฐ์หน้าทอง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 ผมจะแอคโคทำไมล่ะแม่นี้มณีล้อมเพชร อันนี้มณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่เนาะอันนี้เมื่อกี้ต้นคลิปผมขึ้นต้นใหญ่ไปอันนั้นไซส์ใหญ่ต้นโตคนละไซส์คนละ weight อันนั้นร้อยห้าอันนี้ของหนึ่งร้อยครับพี่มณีล้อมเพชรแต่ด่างสวยนะด่างสวยนี่เลยไซส์นี้ฟอร์มกำลังเลี้ยงหนึ่งร้อยมณีล้อมเพชรบังเกิดเก้าหนึ่งร้อยจะหนึ่งร้อยบังเกิดเก้าครับพี่ม่านเศรษฐีด้านบนกงนี้กงนี้ครับพี่ม่านเศรษฐีนี่ด่างชมพูนี่จ้ารอดใหม่ชมพูแป้นออกมาเลยครับพี่หนึ่งร้อยม่านเศรษฐีโวเคโนครับพี่โวเคโนหรือโวคาโนนั่นแหละภูเขาไฟสวยๆครับพี่นี่เลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยโวเคโน เดสตินี่ครับพี่ต้นนี้นี่เลยใบสวยหนาแข็งโป๊กเดสตินี่ครับพี่ต้นนี้สามร้อยสวยๆครับพี่โอ้โหนานมากนะว่าผมผ่านรุ่นนู้นแล้วก็ไม่เห็นมีงอกเลยครับพี่มีรุ่นนี้ต้นนี้ให้ต้นเดียวครับพี่เดสตินี่สามร้อยหน้าสวยใบหนาแข็งครับพี่ใบสวยนี่หนาแข็งโป๊กเลยสามร้อยเดสตินี่ครับพี่นี่เลยสวยสวยจะต้นนี้แจ่มจัดอ่ะปีศาจแดงลูกตาลลูกตาลครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่สวยมากห้าร้อยห้าสิบนี่เลยลูกตาลแจ่มๆครับพี่ตาลทุกใบตูดใบแหลมเจี๊ยแหลมเจี๊ยครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดปีศาจแดง แผงลูกตาลห้าร้อยห้าสิบครับพี่ห้าห้าศูนย์จัดไปต้นนี้เทพเทวฤทธิ์นี่เขียวตัดแดงครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเทพเทวฤทธิ์จ้าแล้วก็พรหมพิมานต้นนี้ต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่พรหมพิมานจ้า มิ่งมนตามิ่งมนตราพี่เอ้ยต้นนี้ต้นนี้ครับพี่มิ่งมนตาเขาชื่อมิ่งมนตาพี่ต้นนี้ตอนโตสวยมากสวยมากครับพี่นี่เลยอ่าไม่ได้อวยแต่สวยจริงงั้นแน่ตัวนี้ตอนโตมาคืออย่างแจ่มจัดครับพี่นี่เลยอันนี้คือฟอร์มนี้ครับพี่กระถางหกนะกระถางหกนิ้วหน้าเนื้อมาเปิดมาแจ่มแล้วสวยอนาคตไกลครับพี่ห้าร้อยห้าสิบมิ่งมนตราครับพี่มิ่งมนตราสวยๆต้นนี้จะหลอดใหม่มาแล้วผมยกดีกว่านี่หกนิ้วหกนิ้วแจ่มแจ่มมิ่งมนตาครับพี่ยกออกแดดป๊าดหน้ายังแจ่มครับพี่ต้นนี้ห้าห้าศูนย์ครับพี่ห้าศูนย์มิ่งมนตราแล้วก็คุณพระคุณพระครับพี่หน้าแดงๆครับพี่นี่เลยแดงแล้วก็เหลืองส้มตัดพื้นเขียวโอ้โหสวยครบจบไปดิต้นนี้ครับพี่สวยครบจบไปห้าร้อย คุณพระครับพี่ห้าร้อยห้าศูนย์ศูนย์จัดไปสวยครบจบ สวยหลากสีโฟกัสใกล้ๆครับพี่ซูมเข้าไป macro scope ครับพี่ สวยจริงตรงปกไม่จกตาหันแน่คุณพระครับพี่คุณพระห้าร้อยต้นนี้สวยจริง ต้นนี้ครับพี่ทองสวัสดิ์ไม้สวยอีกหนึ่งต้นที่พ่อค้าอยากจะแนะนำครับพี่เขาจะเป็นด่างในป้ายนอกนะพี่ด่างในก็คือด่างนี้เลยครับพี่เนาะชมพงชมพูด่างสีเสือแล้วก็มาคำว่าป้ายคือเขียวครับพี่ด่างในป้ายนอกครับพี่พื้นเขียวอยู่ข้างนอกนะพี่ด่างอยู่ด้านในครับพี่ทองสวัสดิ์ไม้สวยอีกหนึ่งต้นครับพี่สี่ร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า ต้นนี้ครับพี่ฟอร์มฟูสวยล้นล้นกระถางครับพี่ทอง สวัสดทองสวัสดสี่ห้าศูนย์จ้ะแล้วก็โรสโรสโรสแผงครับพี่ใบกลม half ครึ่ง half ครึ่งครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเช่นกันสวยๆต้นนี้ครับพี่โรสแผงรถแผงครับพี่ใบอ้วนกลมครับพี่ด่างเม็ดแดงแจ่มแจ่มทองพกายมาศจัดแปรต้นนี้ครับพี่สวยไซส์ใหญ่เลยครับพี่นี่เลยพื้นเขียวหน้าด่างเหลืองส้มแดงครับพี่สวยครบเช่นกันต้นนี้นี่เลยสียังแจ่ม ทองพกายมาศครับพี่สวยครบหลักสีเจ็ดร้อย แต้มแต้มต้นนี้ครับพี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ทอง พกายมาศครับพี่ทองพกายมาศและด้านนี้ ลูกไม้ครับพี่สวยมากวางอยู่กันสามต้นผมแบ่งต้นนี้แล้วกันเพราะว่าหน้าชมพูออกสุดๆต้นลูกไม้ ใบกลมด่างรายเม็ดเอิงครับพี่ขาวชมพูสวยฟอร์มฟูใหญ่นะพี่นะเพราะว่า กระถางอยู่แค่นี้เองล้นมันมากแล้วสามร้อยต้นนี้สามร้อยสามร้อยครับพี่ลูกไม้ ลายอึ่งใบกลมครับพี่หน้าขาวชมพูจ้ะแล้วก็ต้นนี้ปีศาจแดงแบ่งหนึ่งต้นครับพี่อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์ครับพี่กระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้วหม้อแปดหม้อแปดเออแปดนิ้วปีศาจแดงแผงลูกตาลด่างในป้ายนอกครับพี่ตูดใบแหลมเจี๊ยด่างลูกตาล ของแท้แน่นอนที่แท้ดูครับพี่สองพัน กลมๆครับพี่สองพันกลมๆปีศาจแดงแผงลูกตาลหม้อแปดด่างในป้ายนอกต้นนี้จ้า เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านสวยๆเอาไปหนึ่งร้อยครับพี่ตัวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเศรษฐีเงินล้านและณเมืองนนท์หน้าเดิมหน้าเดิมหน้าด่างชมพูหวานๆครับพี่ฮาร์ปครึ่งสวยเก่งขยันฮาร์ปหนึ่งร้อยณเมืองนนท์ร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่แล้วก็มีอุทยานอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอุทยานหลวงราชพฤกษ์ชายชนมาสวยฮาร์ปครึ่งนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่เพิ่งกลางแบบว่าสดสดร้อนร้อนๆนี่เลยหมาดๆเพิ่งจะกลางเมื่อคืนอย่างเป็นแท้แน่นอนเพราะว่า <laughs> ใบนี่คือแบบเพิ่งจะสุดนะพี่เพิ่งจะสุดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยชายชนสวยฮาร์ปครึ่งเลยครับพี่ร้อยเดียวต้นนี้จากผมจะมืออะไรนะอ๋อต้นนี้ต้นนี้ นี่ทีเด็ดนะพี่ทีเด็ดทีเด็ดเราทีเด็ดเราต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงต้นนี้ครับพี่สวยๆเขาจะมีความด่างออกม่วงนะพี่เนาะเมืองเกาะเกร็ดแผงใบแบบว่าอ้วนๆป้องๆครับพี่จะออกไปทางกลมและเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงเมืองเกาะเกร็ดแผงสามห้าศูนย์ครับพี่สามร้อยห้าสิบนี่เลยด่างโบบาโบบาครับพี่สวยที่สุดในหมู่บ้านตัวนี้ขึ้นให้เลยครับพี่สามห้าศูนย์เมืองเกาะเกร็ด แผงครับผม